ตาโต้ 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 ได้ข่าวว่ามีประเด็นเหรอ ฮะ มีประเด็นกับยายรินอินดี้เหรอ แล้วเราจะได้พบกัน ใช่ไหม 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 มาเลย นั่งรอที่สันเขื่อน สันเขื่อนกระจกเนี่ย มา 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 ใช่ไหม ใช่ป่ะ เออ มา มาเลย ใช่ไหม เออ ยายริน ดังนักเหรอ อยากดังเหรอ ใช่ป่ะโต้ ใช่ไหม มาสิ นั่งรออยู่เนี่ย นั่งรออยู่ในตะกร้าเนี่ย มาสิมา ใช่ไหมตาโต้ ใช่ปะ เออ จะนั่งรออยู่สันหน้าต่างแล้วกัน ให้เวลานะ 1 เดือน แน่จริงก็มาสิ ใช่ไหม ว่าเราจะให้ไปอยู่กับใครนะโต้ คนดังชัยภูมิเหรอ พระบิดาใช่ปะ ใช่ไหม มาเลย มาเลย นั่งรอที่สันเขื่อนหน้าต่างที่มีกระจกใช่ไหมตาโต้ แล้วพบกัน ใช่ไหม ใช่ไหม นี่มีหน่วยเสริม แล้วเราพบกันนะ ยายริน ใช่ไหม